โอ้ในเรื่องศีลห้านี่เนาะค่ะพี่น้อง อันเว้าเรื่องศีลห้าบางมื้อก็ปฏิบัติได้บางมื้อก็ปฏิบัติบ่ได้บางเทื่อบางมื้อก็ใจดีบางมื้อก็ใจบ่ดีมันเป็นเรื่องของธรรมดาค่ะ ตั้งแต่ขน้อยกินรีมาฝึกปฏิบัติ ในศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิตซึ่งหลวงพ่อสุวรรณอนาลโยเพิ่นได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ในทางศีลในทางธรรมให้เนี่ยบ่ได้ไปร่ำไปเรียนหนังสือตำราคัมภีร์เล่มใดดอกค่ะ เพิ่นเนี่ยเพิ่นสิสอนจิตสอนใจเฮาเลยเอาโตของเฮานี่ล่ะขึ้นมาแสดงโตเลยให้เฮาแสดงออก แสดงออกหยังเฮามียักษ์อยู่ในจิตใจเฮาก็แสดงโตของเฮาออกมาโลดยักษ์เป็นโตแบบใด อ่ายักษ์เนี่ยสิมือหนักปากหนัก ปากหนักปากหนักแบบใดคือเว้าบ่สนใจผู้ใดอยากให้ก็ให้อยากด่าก็ด่าเนี่ยด่าคนนี่คือนิสัยยักษ์เพิ่นให้เฮาเห็นเพิ่นให้เฮาเห็นอยู่ไสยักษ์หมู่เนี่ยมือหนักเนี่ยมีตั้งแต่สิมักตีมักฆ่ามักให้มักด่า อ่าเท่าก็หนักเนี่ยคันเครียดคันซูนให้ผู้ใดค้ำแอวเป็นเลขแปดโลด ตีดินทุบดิน อันนี้คือนิสัยของยักษ์ นี่คือสิ่งที่หลวงพ่อสุวรรณอนาลโย เพิ่นสอน สอนให้ฮู้จักว่ายักษ์มันเป็นตัวแบบนี้ล่ะ อ่ามันอยู่กับเฮานี่ล่ะมันบ่ได้อยู่กับคนอื่นเลยยักษ์ที่มันแสดงแยกเขี้ยวยิงฟันก็คือการปฏิบัติการแสดงออกของเฮานี่ล่ะเนี่ยเฮาโกรธเฮาเครียดเฮาอิจฉาผู้ใดเฮากัดแขวกัดคางใส่ผู้ใดแสดงออกมาเลยคือโตของเฮานี่ใจของเฮานี่ล่ะค่ะเป็นยักษ์นี่แล้วที่นี่เพิ่นมีวิชาปราบยักษ์ วิชาปราบยักษ์ของเพิ่นก็คือปัญญาปัญญาตัวใดปัญญาให้เฮาฮู้จิตฮู้ใจของเฮาว่าเออตอนเนี้ยความคิดแบบเนี้ยมันเป็นความคิดที่มันเป็นภัยโลเด้อความคิดแบบนี้มันเป็นความคิดที่บ่ดีแล้วคิดอิจฉาริษยาผู้อื่น เนี่ยคิดอยากฆ่าอยากตีคิดอยากแย่งอยากชิงคิดอยากเบียดเบียนผู้นั้นผู้นี้ นี่แหละค่ะที่นี่เพิ่นให้เฮาดับอยู่หม้องใดเหตุหมู่นี่ยักษ์มันเกิดอยู่ไสยักษ์มันเกิดอยู่ทางจิตทางใจของเฮา หลวงพ่อเพิ่นก็สิสอนว่าเฮาเห็นยักษ์แล้วไป คันเฮาเห็นมันแล้วอ่ะ ให้เฮาดับมัน มันต้องมีกับเฮาเป็นธรรมดาล่ะในเมื่อเฮามีกายสังขารเนี่ยกายสังขารของเฮา เจ็ดพันร้อยล้านวิญญาณอยู่ในกายในสังขารของเฮามันย่อมเกิดสิ่งเหล่าเนี่ยมันเกิดเพราะหยังเกิดมาเพราะความโลภความโกรธความหลงสามอย่างนี่แหละมันมาตุ่มมาโฮมกันอยู่ในจิตใจเฮามันเฮ็ดให้เฮาเกิดเกิดภัยต่างๆเกิดยักษ์ โขโนยักษ์ขีนี่เนี่ยการตีการฆ่าการเบียดเบียน นะคะทุกอย่างมันสิออกมาจากจิตใจของเฮาทั้งหมดดังนั้นแล้วอยู่ศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิตหลวงพ่อสุวรรณอนาลโยเพิ่นจึงบ่ได้ให้เฮาไปเรียนหนังสือ บ่ได้มีสูตรที่จะมาท่องแล้วก็บ่มีการท่องจำนะคะเพิ่นบ่ให้สวดมนต์ เพราะหยังเพิ่นให้เอาคำสอนมาปฏิบัติตนเลย สอนว่าจั่งใดให้ละความโลภความโกรธความหลงให้เฮาฆ่ากิเลสประหารกิเลสเนี่ยประหารยักษ์ที่มันเป็นมารในจิตในใจของเฮาบ่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้บ่สามารถที่จะแจ้งบ่สามารถที่จะประหารกิเลสในใจของตนได้ เพิ่นจึงให้เฮามาสอนเอาปัญญาธรรมเนี่ยปลูกฝังในจิตในใจของเฮาเลย นี่คือสิ่งที่เพิ่นให้เพิ่นให้คำสอนก็คือเพิ่นให้บุญเฮานี่ล่ะเป็นหยังศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้จึงบ่มีวัตถุพระพุทธรูปข้าน้อยกินนารีก็เว้าตั้งแต่เรื่องว่าบ่ให้ในยุคของพระศรีอริยเมตไตรยุคใหม่ของเฮาเพิ่นจะบ่มีการสร้างวัตถุพระพุทธรูปก็เพราะว่าเป็นเหตุแบบนี้เพราะหยังเพราะว่าเพิ่นสิให้เฮาถือมนุษย์ว่าเป็นโตบุญเพิ่นบ่ให้เฮาหาบุญที่ออกนอกตนอีกต่อไปกะเคยกล่าวแล้วว่าจังพระพุทธรูปเนี่ยแม่นเฮาสิเอาครูบาอาจารย์เอาพระภิกษุสงฆ์ไปเฮ็ดพิธีกรรมปลุกเสกไปเสกไปยัดให้พระพุทธรูปองค์นั้นให้มีนามว่าอ่าพระร่ำพระรวยให้มีนามว่าพระมหาเศรษฐีพระศรีอริยเมตไตรโยเนี่ยเอาอิฐเอาหินเอาดินเอาปูนเอาทรายขึ้นมาแล้วก็เรียกทรัพย์เรียกศรัทธาไปสร้างขึ้นมาปลุกเสกเฮ็ดพิธีกรรมพุทธาภิเษกให้พระศรีไปอยู่หม้องหันให้พระโคดมไปอยู่หม้องหันเพิ่นไปอยู่บ่ได้เฮาสิเก่งกว่าพระพุทธเจ้าบ่ได้แม้แต่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระโคดมเพิ่นตรัสรู้มาเพิ่นก็มาสอนเอาสาวกสาวกของเพิ่นก็เป็นมนุษย์แล้วยุคของพระศรีอริยเมตไตรเฮาสิสามารถไปเสกอิฐเสกหินดินทรายหมู่นั้นให้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าได้จั่งใดหรือว่าเฮาสิเสกให้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระศรีอริยเมตไตรได้จั่งใดหมู่นั้นเป็นไปบ่ได้นั่นมันเป็นความเชื่อที่มันผิดมันบิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่เป็นหยังเฮาคือฮักคือแพงพอจิตของเฮามันผูกมันผูกพันนี่แหละค่ะคือพันธะกลายเป็นพันธะเป็นสิ่งที่เฮาจะต้องต้องเชื่อแบบนั้นเชื่อตามกันมาเชื่อมาแต่ปู่แต่ปู่แต่ปู่แต่ย่าเฮาเชื่อกันแบบนั้นแต่จริงๆแล้วบ่แม่นคำสอนเลยแม่นเฮาไปกราบไปไหว้จั่งใดไหว้จนลายมือเฮาลบเฮาก็บ่ได้บุญจากพระพุทธรูปบุญของพระพุทธเจ้าคือคำสอนดังนั้นแล้วพระพุทธรูปบ่ได้มีคำสอนให้แก่เฮาก็คือพระพุทธรูปบ่มีบุญให้แก่เฮาดังนั้นในเมื่อบ่มีบุญให้เฮาพระพุทธรูปก็บ่มีคุณคุณก็คือการตอบบุญแทนคุณกันเนี่ยเฮาสิไปตอบบุญแทนคุณพระพุทธรูปเฮาสิไปไหว้ขอพรจากพระพุทธรูปเพิ่นก็บ่มีพรให้เฮาบ่มีขอศีลเฮาไปถามศีลนำเพิ่นอ่าให้ศีลให้ธรรมผู้ขาแหน่ให้ปัญญาผู้ขาแหน่เนี่ยผู้ขาอยากร่ำอยากรวยผู้ขาอยากหมดหนี้หมดสินผู้ขาสิเฮ็ดแบบใดแนวใด เครื่องรางของขลังวัตถุพระพุทธรูปต่างๆที่เสกสรรปั้นสร้างกันขึ้นมาเต็มบ้านเต็มเมือง บ่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์เลย คำสอนของพระพุทธเจ้าที่สอนมนุษย์ ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นให้มนุษย์เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยหยังศักดิ์สิทธิ์คือความสำเร็จมีหยังที่มนุษย์จะเฮ็ดบ่ได้มีหยังที่มนุษย์จะทำบ่สำเร็จสร้างบ้านสร้างเรือนสร้างซ่านสำเร็จหมด เนี่ยผลิต ยานยนต์เนี่ยเครื่องบินยานอวกาศท่องโลกดวงจันทร์ดาวอังคาร ไปได้หมดนี่คือความสำเร็จของมนุษย์สำเร็จไปด้วยปัญญา เนี่ยโลกของยุคของพระศรีอริยเมตไตรโยโพธิญาณเพิ่นจึงให้มนุษย์เนี่ย เป็นผู้สำเร็จเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์นี่ของศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่จิตของมนุษย์ ศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยหยังศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยศีลศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยธรรมเพิ่นจึงให้เฮาเป็นผู้มีศีลเป็นผู้มีธรรมในยุคของพระศรีอริยเมตไตร แล้วการกราบการไหว้การเคารพนับถือเพิ่นจึงบอกว่าให้เฮาถือพ่อถือแม่เริ่มต้นเลยค่ะยุคของพระศรีอริยเมตไตรหลวงพ่อส่วนอนาลโยเพิ่นจะสอน สอนญาติสอนโยมสอนนักปฏิบัติที่ได้เข้ามาปฏิบัติ ความกตัญญูกตเวทิตาธรรมเนี่ยเพิ่นจะสอน ให้เฮานำไปใส่อยู่เฮือนอยู่ซานลูกเต้าให้มีความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ให้กราบให้ไหว้ให้บูชาขอพรขอเงินขอซ่านขอรถขอลาขอให้เป็นเพิ่นไปยืมเงินธกสไปยืมเงินไฟแนนซ์ให้เฮาเฮาอยากได้หยังเฮาได้สมความปรารถนานั่นคือบุญคือคุณ บุญคุณที่ยิ่งใหญ่ในโลกเนี่ยหลวงพ่อเพิ่นจะสอนตลอด ให้มีความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ ยะสหายยะสดายะสขา ยะสตีเพิ่นมันจึงเป็นกรรมกรรมมากกรรมที่สุด นี่แหละค่ะเฮาจึงได้เห็นยุคสมัยของเฮาเป็นหยังลูกเต้าจึงฆ่าพ่อตีแม่ เป็นหยังลูกของเฮา จึงกลายเป็นว่าเกิดขึ้นมาก็สอนดี สอนดีคักสอนลูกมีตั้งแต่แนวดีๆแต่พฤติกรรมของลูกเป็นหยังต้องไปเสพยาต้องไปติด เนี่ยสิ่งเสพติดต่างๆนานา ทุกอย่างมันเกี่ยวข้องมันผูกพันเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันไปทั้งหมดโลกของเฮาถูกวางยา ถูกวางยาด้วยความเชื่อที่ผิดค่ะ ความเชื่อที่ผิดเนี่ยเริ่มจากการเคารพกราบไหว้บูชา มีสิ่งที่บ่แม่นพระพุทธเจ้า มากราบมาไหว้ให้เฮาไปไหว้เหล็กไหว้หินไหว้ปูนไหว้ทรายสิ่งที่บ่มีชีวิตจิตใจ สิ่งเหล่านี้ล่ะความผิดเหล่านี้มันจึงน้อมมาให้เฮาเห็นว่าลูกเต้ากับบ่ได้เชื่อเฮาเพราะหยังเพราะแม้แต่เฮายังบ่เชื่อพระพุทธเจ้ายังบ่เชื่อศาสนายังบ่เชื่อคำสอน เนี่ยเป็นตั้งแต่จังเฮาไปเข้าวัดเข้าว่าผู้นำทางจิตวิญญาณขออนุญาตนะคะ จังพระภิกษุสงฆ์ของเฮาเนี่ย คันเฮาไปเพิ่นก็บอกตั้งแต่เฮาไปกราบพระพุทธรูปกราบอยู่มามาไปกราบพระประธานไป ไปกราบหลวงปู่ใหญ่เหล่าไป เนี่ย แม้แต่พระสงฆ์ยังบ่ฮู้เลย ว่าศาสนาของพระพุทธเจ้ามันสิ้นสุดไปตั้งแต่การปฏิบัติผิดถือผิดของเฮาค่ะ นี่ล่ะโลกของเฮาเป็นหยังจึงเกิดภัยอันนั้นภัยอันนี้เกิดการฆ่าลั่นฟันแทงเกิดภัยพิบัติจากดินจากน้ำลมไฟต่างๆเพราะเขาสิสอนทำให้มวลมนุษย์ได้ฮู้จัก ฮู้จักหยังได้ฮู้จักว่ามนุษย์นี่ล่ะเด้อศักดิ์สิทธิ์คันว่าน้ำท่วมเฮาเอาหยังไปได้แน่ แล้วไผไปซอยเฮาวัตถุเครื่องรางของขลัง ซอยเฮาได้บ่ พระพุทธรูปที่เฮาหอบเงินไปสร้างเพิ่นซอยเฮาได้บ่ ซอยเฮาบ่ได้ค่ะ ธรรมชาติน้ำท่วมน้ำไหลเนี่ยหานาทีเฮาเห็นอยู่ไกลๆ พอแป๊บเดียวคราวเดียวเฮาต้องฟ้าวแล่นวิ่งขึ้นชั้นสองไปนั่งอยู่เทิงหลังคา เหลียวเบิ่งรถลาพาหนะเอาบ่ได้จักอย่าง บัดที่นี่เฮาขอร้องอ้อนวอนผู้ใดได้โทรศัพท์ขึ้นมา ซอยแน่เด้อขอความซอยเหลือแน่เด้อผู้ใดได้ยินเสียงขอความซอยเหลือคันบ่แม่นมนุษย์ แล้วผู้ใดที่จะเข้าไปประชิดโตเฮาแล้วเอาเฮาออกจากภัยตัวนั้นได้ ก็คือมนุษย์อีกคือเก่า นี่แหละค่ะภัยพิบัติต่างๆเหตุการณ์ใดต่างๆเฮาจะเห็นเลยคันเฮาฮู้คันเฮาเห็นความจริงเฮาสิเห็นความศักดิ์สิทธิ์คือโตของมนุษย์ตามที่หลวงพ่อสุวรรณอนาลโยเพิ่นได้กล่าวได้ชี้แจงแสดงธรรมบทให้เฮา ฮู้สาได้ฮู้ความจริงความจริงมันเกิดขึ้นแล้วคันเฮายังหลงผิดเนี่ยภัยพิบัติต่างๆอันนี้กินรีบ่ได้สาปแช่งบ่ได้บ่ได้ที่จะให้ท่านทั้งหลายว่า อ่าขาหน่อยทำนายเป็นแบบนั้นแบบนี้บ่ได้ทำนายแต่ความเป็นจริงคันเฮาเฮ็ดผิดเฮาต้องได้รับโทษโทษจากผู้ใด นั่นแหละค่ะโทษจากดินจากน้ำจากลมจากไฟ เนี่ยที่ให้กำเนิดเฮามานั่นล่ะ เขาสิเอาคืนเฮาสู่อย่างสิ่งใดที่เฮาหยิบเฮาจับเฮาบายเฮาฉวยของเขาเจ้ามามาตีมูลค่าทางด้านความเชื่อทางด้านจิตใจของเฮาแล้วมาตีมูลค่าเป็นเงินเป็นทอง เนี่ยเป็นเครื่องรางของขลังเอาไปบูชาเอาไปยึดไปถือธรรมชาติเขาจะเอาคืนทั้งหมดค่ะเพราะมันเป็นยุคยุคใหม่เป็นยุคของพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ ที่เพิ่นสิได้ให้เฮาฮู้ความจริงฮู้สิ่งใดศักดิ์สิทธิ์ฮู้สิ่งใดจริงสิ่งใดปลอมสิ่งใดเป็นบุญสิ่งใดเป็นคุณสิ่งใดเป็นโทษสิ่งใดที่เป็นประโยชน์ โลกของเฮาจังสิมีสุขได้ สุขโลกนี่เนี่ย สุขสิเกิดจากมวลมนุษย์หูถูกหูผิด คันเฮาหูผิดแล้วเฮาจังสิได้ปฏิบัติถูกโลกของเฮาจังสิสงบลงภัยต่างๆก็สิสงบตามคันเฮาปฏิบัติได้จริงค่ะ ข้าน้อยฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมากล่าวในศาสนาการปฏิบัติยุคของพระศรีอริยเมตไตรโยโพธิญาณในปัจจุบันเนี่ยแหละค่ะสู่ฟังใหม่นะคะ